นี้ค่ะกับสถานการณ์ ก่อเหตุความรุนแรงนะคะที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะทำให้เจ้าหน้าที่นะคะฝ่ายความมั่นคงที่ยะลานะคะต้องเพิ่มมาตรการในการเฝ้าระวังและป้องกันเหตุโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกแปด นะคะ ดร.ทักษิณ ชินวัตรค่ะ อดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ปรึกษาประธานสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาเซียนนะคะ และนายภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็มีการดำกำเนิดเดินทางค่ะ
ค่ะ
ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เพื่อหารือแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ค่ะร่วมกับส่วนราชการผู้นำศาสนาทำให้เจ้าหน้าที่ต้องดูแลและเฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยพื้นที่ของประชาชนอย่างเข้มงวดค่ะ
ค่ะ รวมทั้งในช่วงนี้ใกล้ถึงเดือนถือศีลอดของพี่น้องชาวไทยมุสลิม และก็ยังปรากฏความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ที่มีการรวมตัวเตรียมแผนที่จะก่อเหตุในรูปแบบต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดความน่าเชื่อถือของเจ้าหน้าที่รัฐ ทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงต้องเพิ่มมาตรการดูแลพื้นที่และประชาชน โดยทางพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ได้กำชับเน้นย้ำการควบคุมพื้นที่ และรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นเพื่อลดช่องว่าง แล้วก็ลดโอกาสของกลุ่มผู้ไม่หวังดี ไม่ให้มีการเคลื่อนไหวได้ พร้อมไปกับมาตรการเชิงรุกป้องกันและปราบปราม โดยจะต้องประสานระหว่างหน่วยงานอย่างใกล้ชิดเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับความปลอดภัยและความเชื่อมั่นว่าภาครัฐพร้อมดูแลความสงบและความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน